สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลายำนะครับ เราก็เปิดให้จดแล้วนะครับ
ตั้งแต่เดินมาร้านนี้ดูแบบคนเยอะสุดแล้วนะ
เยอะที่สุดแล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้มาจากไหนกันครับ
มาจากสมุทรสาครค่ะ
อ๋อครับ สมุทรสาครนะครับ สมุทรสาครนนทบุรีนครปฐมนะครับเยอะมากเลยนะครับ
คือถ้าสรุปได้บิลหนึ่งบิลสองส่งมาให้แม่ก่อนเลยนะแม่จะยำก่อนเลย ปกติ
เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งตอนยำกันเลยนะครับ
ไม่ใช่ปกติอันที่ว่าขายเมื่อวาน
เดี๋ยวเราเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาแรกก็ยกร้านเลยนะคะ บิลที่หนึ่งด้วย แต่ไม่ใช่บิลแรกนะบิลที่สองแล้ว
คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับนี่ สำหรับใครที่มาไม่ถูกก็สามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ ถ่ายใกล้ๆก็ได้นะจ๊ะ <laughs> แม่ค้าไม่กัดใช่ไหมจ๊ะหนึ่ง
ปกติพี่กับหนูเหมือนกันไหม
<laughs>
เออ ถ่ายรูปได้ไหม
ของใครนี่ โอ้โห หมดไหม คิดว่า <laughs> อะไรยกถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ ประมาณเกือบ3 โลได้นะครับ อันนี้เหมือนก็มาทำ challenge เลยนะ <laughs> ไฟดับไฟดับ ยังไม่หมดยังไม่หมดจ้ะ ดูในรูปอาจจะไม่เยอะเท่านี้เนาะ ออเดอร์ที่สองครับของบินนะครับบินเริ่มจากศูนย์นะจ๊ะ อันนี้บินที่หนึ่ง สำหรับคนที่จะสั่งยำนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะสั่งตามเขานะครับร้านเราเริ่มตั้งแต่70 บาทนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
จนถึง 1,100 นะครับ นี่นะครับ
อ่า
โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เมนูต่อไปจ้า
อ๋อมาประจำอะ
มาประจำ
หลังๆมาไม่ไหวต่อไม่ไหว
ว่าน่าคุ้นวะ
เต้นให้ดูก่อนเต้นให้ดูก่อน เต้นให้ดูก่อนเลย ไม่ขายของเหรอ
บอกสิถ้าเต้นแล้วจะให้เงาะหนูไหม
จ้าใส่ป้า
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่หมูยอกุ้งสุกค่ะ
ไข่ปลากุ้งสดไข่แดง
แม่ไม่ต้องเลือกเยอะยังไงไงก็แม่จ่ายตังค์แม่ต้องเลือก แม่ไม่ต้องเลือกแม่ก็จ่ายตังค์นะ
ใครมาหนึ่งห้าร้านอ่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วงคำเหลาโอ้ไม่ใช่
ใช่คนนี้ป่ะใช่คนนี้ป่ะที่ว่า
อย่าโดนแฮ็ก โดนจริงอ่ะ
จริงอ่ะ
ถึงว่าดิไม่เห็นเลย
เจ๊หนึ่งไปกดติดตามให้แล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะแม่
เผ็ดเผ็ดคือเผ็ดมากนะ คิดดีๆนะ
คิดดียัง คิดแล้วอย่าถอนคำนะ
ไม่ไหวนะพวกหนูกินไม่ไหว
รอ1 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ประมาณโดยประมาณ เดี๋ยวก่อนทำจะโทรไปค่ะ เปลี่ยนเบอร์เอาเบอร์ที่ใช้ได้นะ ใช้ไม่ได้ไม่ทำให้นะโทรไม่ติด
ไม่บังแดดให้หน่อย
สุกก็หมดนะ มันก็ใช้ได้นี่แหละแต่มันไม่เปรี้ยวไงบางคนก็ชอบเปรี้ยว ได้เรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่กุ้งสุกหมูยอแซ่บๆนะคะ เรียบร้อยจ้า เมนูต่อไปนะคะเมนูสี่ไข่กุ้งสุกค่ะไม่ล้าผลไม้รวม
สีไข่กุ้งสุกไม่ล้าผลไม้รวมนะครับเมนูนี้นะครับ
สี่ไข่กุ้งสุก
วันนี้เห็นพี่โจทเวลมาแล้วเจ้าหนึ่งนะ
ไปแวบแวบ ไปไหนเราไม่รู้
แต่ว่าเดือนหน้าเราก็อยู่ที่6เลยเจ๊หนึ่ง
อยู่ โอ้ยังบอกไม่ได้ค่ะมีออเดอร์ด้วยอะไรด้วย แต่ค่อยแจ้งใกล้
เดี๋ยวจะแจ้งหน้าเพจนะเจ๊หนึ่งนะ
ๆใช่ค่ะ
ฝากติดตามเพจกันด้วยนะครับ
7-8เราไม่อยู่ประจวบนะคะขายที่แฟชั่นไอแลนด์ที่กรุงเทพนะคะรามอินทรา2 วันนะคะ7-8นะคะ
ยกทะเลไปกันเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า
ใช่จ้ะ2 วันจ้ะ จ้า
ไป7กับ8ครับพี่
ก็คือ เรายกจาก
เขาให้เราเตรียมของไปอ่ะขาย10 โมงถึง3 ทุ่มแล้วเราจะถึงไหม
ทีแรกว่าจะรอไปตรงนั้นนะคะพอดีมาไหว้ไข่
อ๋อ
เราได้กับไอ้ไข่เยอะมากนะเจ๊หนึ่งนะ
อือฮึ
แต่ยังไม่มีโอกาสไปไหว้เลย
หนูไปหนูยังไม่เคยไปถึงสักทีเลยไปนคร
ไปหลวงพ่อพระโคด้วยค่ะท่านแล้วก็อะไรนะหลวงพ่อท่านคล้ายด้วย
ไปแต่ว่าไม่ได้เราบางทีเราเหนื่อยๆหนูก็แบบคือไปแล้วเหมือนเราพักผ่อนอ่ะ แต่ก็แบบไม่เอาดีกว่าร้อนๆเลยไง <laughs> เดี๋ยวโอกาสดีๆเราค่อยไปไง
ต้องเจาะจงไปนะ
แล้วก็ จะรอนี่ไงรอที่สามเปิดร้าน
<laughs> อันนี้ไม่ล้า ดีอยู่ จะได้ไม่ต้องเบียดเกิน ไข่แน่นมาก อย่าบอกนะทานกันคนละปุกเนี่ยทานเหมือนกันหมดเลยอ่ะ <laughs> ทานคล้ายๆกันหมดเลย
กลัวแย่งกันก็เลยแย่งคนละกระปุกเลยค่ะ
โอเคอันนี้เป็นยำสี่ไข่กุ้งสุกนะคะผลไม้รวมจ้า เมนูต่อไปนะคะ จ้า กับเมนู5ไข่แซลมอนนะคะผลไม้รวม
ไข่ก็มีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
แล้วก็ไข่แดงเค็มค่ะ
ไข่แดงเค็มไหม
ถ้าสี่ไข่เราก็มี ไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่ไข่ปูนะคะ ตอนนี้ราคามันจะต้องขึ้นนิดนึงอันไหนที่มีไข่ปูม้านะคะเพราะปูม้าราคาสูงจังเลยช่วงนี้
ปกติองุ่นเราจะมี3 สีนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ามันก็ตามฤดูกาลนะคะได้แบบไหนเราก็เอาแบบนั้นแต่มันนี้
แต่วันนี้มี2 สีนะครับ
ใช่ค่ะ มีนี่ค่ะอันนี้อร่อยค่ะเนี่ยกรอบๆเลยค่ะ
นิ้วแม่มดใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
จ้า
แพงด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะไปเดินห้างที่กรุงเทพนี่แพงมากเลยนะ400-500เลย นี่คือราคาลูกแบบไม่ค่อยใหญ่มากนะ อันนี้กับหนึ่งไข่นะคะ สอง นี่ไข่ที่สามค่ะ ไข่ที่สี่ค่ะ
ต่อด้วยไข่แดง
ไข่แดงเค็มค่ะแล้วตามด้วยแซลมอน จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนู5ไข่แซลมอนนะคะฉ่ำๆเลยจ้ะเมนูต่อไปจ้า
ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หอยไข่ <laughs> หอยไข่ว่ากุ้งสุกหอยแครงแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าเค็มนะคะปลาร้า ผลไม้รวมอีกเหมือนกันจ้า ถ้าได้จะมีโทรตามจ้า ใช่ไหม
โอ้ยน้ำอยู่หลังรถจะไม่ได้แช่เลยพี่เต้ ให้เด็กให้ปุ๊กไปเอาหน่อยลูก ไปน้ำให้เต้หน่อยหลังรถอะลูก
รถเก๋งก็มี
ไปกรุงเทพเราก็ไม่ลดไซส์ลดขนาดนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
ประจวบขายยังไงเราก็ขายแบบนั้นนะ
ได้ค่ะ
ราคาก็ปกติเลยนะครับ
ขายตามวัตถุดิบอะค่ะเอาง่ายๆบางทีมันก็มีขึ้นมีลงอะค่ะวัตถุดิบของเราแต่ราคาก็จะตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้ก่อน step แรกแต่ถ้ามันขึ้นมันลงไงเราก็จะแจ้งลูกค้าล่วงหน้านะจ๊ะ
คือที่เราไป2 วันเนี่ยก็คือ เราขนวัตถุดิบไปได้แค่นั้นเจ๊หนึ่งนะ
ได้ตามที่เราขายได้2 วันนั่นแหละ
ใช่ เพราะเราจะเอาวัตถุดิบจากประจวบไปนะครับไม่ได้ไปซื้อหน้างานนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ากรุงเทพ แหล่งอยู่ตรงไหนอะไรบ้างยังไงนะดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้นะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ อะไรนะ
อืม
<laughs>
<laughs>
ก็เข้าไปทักแต่ตอนนี้คิวอ่ะมันจะเป็นปลายเดือนพฤษภา จ้ะ ได้ก็คือทักเข้าไปเลยเอาไลน์ดีกว่าไลน์หนูอ่านง่าย
ไลน์ก็เบอร์ 0984909578ครับตรงป้ายได้เลยครับ
ได้ทั้ง2เบอร์เลย เนี่ยเบอร์ เนี่ยทักเข้าไปเลยค่ะ ขอคิวไว้เลย
ทักไป เดี๋ยวเจ๊หนึ่งก็จะจัดคิวให้นะเจ๊หนึ่งนะ
แต่พอหนูให้คิวปุ๊บสั่งออเดอร์ได้เลยนะอย่ารอถ้ารอนี่เดี๋ยวคิวเต็มนะหนูก็จะเลื่อนให้อีกอ่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าคิวประมาณ
ปลายเดือนพฤษภาแล้วค่ะ
จ้า
ลูกค้าส่วนมากก็จะรอหนูนะ <laughs> ใช่ไหม บางคนเขาก็บอกว่าสั่งลืมๆค่ะ
สั่งลืมว่าสั่งด้วยนะ
<laughs> ลืมว่าสั่งพอจะส่งของอาจจะใกล้แล้วรอนานมากเลย
ก็มีคนลูกค้าเราโอนตังไปแล้วเดือน2 เดือนยังไม่สั่งเลยนะคือเขาติดโควิดนะเจ๊หนึ่งนะ
สั่งค่ะ ได้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ก็ มันเรื่องจำเป็นจริงๆเราก็ไม่ว่ากันนะครับ
ขาดอีกหนึ่งลูก ทักเข้าไปเลยเดี๋ยวหนูก็ตอบคืนนี้แหละหนูตอบทุกวัน เพราะวันนี้ก็ทำบิลที่จะส่งสัปดาห์หน้า จริงๆอ่ะของเหนือมีส่งทุกสัปดาห์แหละยกเว้นที่เราแจ้งว่าหยุดของอินเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้โพสต์จากกับเมนูนะคะอันนี้เมนูหอยแครงกุ้งสุกไข่เยี่ยวม้าเค็มผลไม้รวมจ้าเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะคะหมึกไข่ม่อนกุ้งสุกค่ะ
หมึกไข่
ม่อนกุ้งสุก
ปลาร้าไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่ล้าจ้ะ อาจจะเร็วหรือช้ากว่านั้น
ถือว่าวันเสาร์นี้ถือว่าไวนะเจ๊หนึ่งนะรอ1 ชั่วโมงเลยนะ
ใช่
ปกติจะ2 ชั่วโมง
พี่หนึ่งยังไม่รับออเดอร์
<laughs>
พ่อรอไหม
เขียนเบอร์โทรไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวทำเราจะโทรไปจ้ะ
พี่ไปกรุงเทพมะเนี่ย
อ๋อ ไปเดินเล่นก่อนก็ได้ครับกลับมาก็เผื่อได้พอดีนะครับ
<laughs> ครบอะไรนะครบเครื่องเหรอ
คุณแม่ขา2 วิค่ะหันหน้ามาหน่อยนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
คุณแม่คะ
ได้คุณแม่สวยมากขอบคุณค่ะ
<laughs>
นะคะเจอกันวันหลัง
จ้าเจอกันจ้ะ
รวยแล้วอย่าเลิกนะคะคุณแม่
จ้
<laughs>
รักแม่เชียร์แม่เหมือนเดิม
า จ้า
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับ
เมนูหมึกไข่กุ้งสุกแซลมอนค่ะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
จะเรียบร้อยค่ะ
นี่ชุดเล็กนะเจ๊หนึ่งนะ
ใหญ่จ้า กุ้งสดไข่ปูไข่ปลาปลาร้าเผ็ดกลาง